เฮ้ย ใจหนึ่งกูอยากทำ Epic Piece แต่ไอช่อง CM DLM 1 มันบอกให้กู มันเนี่ย อันเนี้ย Thank for Peace กูขอคิดก่อนว่าจะเอาอะไรดี ยังไงเดียอยากอันนี้ก็น่าสนใจแต่อันนี้ก็น่าเล่น อันนี้ก่อนก็ได้ <laughs> กูหาตั้งนาน ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในเกม Epic Piece เนาะ ช่วงนี้ หน้ามืดตามัวนอนไม่หลับกระแสกระสับเวียนหัวตัวร้อน <laughs> เป็นลมก่อน ว้าว เล่นไงวะ นี่มี stat อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย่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  มีตัง1 บาท stat point มี1 up เป็น defense ก่อนแล้วกัน นี่กู up แต่อีก buy magic food เท่าไหร่ โอ้100 Robux stat point reset เท่าไหร่ 25 XP คูณ2 โก1ชั่วXP กับโก1ชั่วโมงเหรอ อ๋อโก75โอ้ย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 อย่าตบกูอย่าตบกูอย่าตบกูโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่แอ เทค2แต่ มากูคราวนี้กูมีเกาะมาดิคราวนี้กูมีเกาะ ฝับ โอ้เวลไอเฮียนั่นเวล15ไม่ไหวอย่าจะใส่ เอาเป็น โอ้ยอย่าเพิ่งมาสิไอ้สัสกูยัง เกาะก่อนแล้วกันเนาะ มึงอะไรโอ้โห2ตัวเลยคราวนี้ชิปหายแล้วชิปหายแล้วชิปเอ ขนาดเลือดกู400เนี่ย เทค3มาดิเมื่อกี้ใครเล่นกูวะ มึงมามึงมามาดิมาไม่กลัวแล้วคราวนี้มามามากูจะตายแล้วมึงมา อีกตัวหนึ่งเจริญ กูตาย โอ้รอบสอง รอบไปไกลก่อน กูตายซื้อดาบยังไงวะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อัพเลือดอีกสักนิดนึง มาคราวนี้กูเลือดเยอะแล้วมามาเลยมาเลยมาดิมามาดิโอ้ยโอ้ยเฮีย ชิบหายตาย แล้วลงไปหาดาบสู้ก่อนดีกว่า มันน่าจะมีดาบขายแหละกูเชื่อมั่นอย่างนั้น นี่ดาบ ดาบค่อนข้างจะใช้ skill บ้านรวยนิดหน่อย ในนี้มีอะไรไหมไม่มี ฉะนั้นนะ อัพมาเถอะไอสัตว์ นี่มอนที่กูสู้ไหว มอนที่กูสู้ไหว ไอ้เหี้ยเนี่ยสู้ไหว มาดิ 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 มีหมัดแบบต่อยง้างไหมมานี่เรียบร้อย กดไม่มีแบบกันเนาะโอเค เนี่ยเวล5เนี่ยไหว เวล5กูไหว โอ้ย2ตัวกูก็ไม่แน่ใจว่ะ2 3ตัวห้อง โอ้ ถ้ามึงจะขนาดนี้มึงฆ่ากูเถอะ กด Q เพื่อ dash เนาะเหมือนเดิม กด Control เพื่อวิ่ง เป็นเกม แนววันพีซปกติที่ทำแบบนี้ มึงมา มึงมาอีกสักรอบมายก2มา กูขอแค่2ตัวกูพอใจ โอ้ กู2ตัวกูก็พอใจแล้ว ขอเถอะ อีกนิดเดียว มึงไม่ต้องมา โอ้ เป็นลม โอเค ขอใส่ตัวนี้ก่อน มาดิ มาดิ มา คราวนี้กูแข็งแกร่ง กูแข็งแกร่งแล้ว กูแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเว้ย กูแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเว้ย รู้จักเปล่า กูแข็งแกร่งแล้ว แตกหนึ่งสวยพี่สวย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง แตกอีกหนึ่งสวยพี่สวย มาดิ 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 แล้วไง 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 เอาไง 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 เอาไงอะ อัพหมัดก่อน <laughs> อัพหมัดก่อน โอ๊ย มารอบสอง ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ เรียบร้อย กูจะซื้อดาบนี่ต้องใช้เวลาล้านปีเศษเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ดาบปกติ 1,000 5,000 ไอ้เหี้ยนี่ 10,000 สุดยอด กูราคาละวะเลย ผลจะเกิดทุกๆกี่นาทีวะ กูลืมดู 20 นาที under the tree เซิร์ฟ VP น่าจะหาง่าย แต่เซิร์ฟนี้แม่งเซิร์ฟ มันก็เหมือนเซิร์ฟส่วนตัวแหละ มึงดูคนดิไอ้เหี้ย ไม่มีการ respawn ฉะนั้นเราจะรอได้เรื่อยๆ เดินหาเรื่อยๆแหละ เผื่อมันอยู่ก่อนนี้ ชิบหายตก แอะแอะแอะมาใส่ต่อวะ มามึงใส่กูต่อ มา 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 โอ้โห 2ตัวกูก็ตายสิครับ ต่ออะไรอะ ค่าหัว1 ทำไมค่าหัวกูดีดี ไปสู้กับตัวเวล15ดีกว่า น่าจะได้แล้ว มาดิ มา กูแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้ว กูแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วมา คราวนี้กูสู้มึงได้แน่ๆเว้ย กูเพราะกูแข็งแกร่งแล้วไงล่ะ อีไง อีไง เป็นไงล่ะ ไอ้หน้าตูด เลือดหน่อยโอเค เป็นไงเป็นไงกูบอกแล้วกูสู้มันได้สบาย ค่ะมันกูต้องตายไปกี่รอบเมื่อกี้กูถึงสู้มันได้ มาอีกสักรอบมาอีกสักรอบมาอยากใส่กับมึงอีกสักรอบวะ ไหวแล้วกูไหวแล้วสู้กูไหวอยู่แล้วเวล8เองกูไหวอยู่แล้วกูไหวอยู่แล้วบอกให้ไม่เชื่อ อัพเลือดกันเดี๋ยวตาย เราอยู่เหมือนเราอยู่เซิร์ฟวีนะ ไม่ใช่อ่ะ มันก็คือเซิร์ฟหลักแต่เราก็ดูเหมือนเซิร์ฟวีแหละ กูตายอยู่แล้วล่ะกูเชื่องั้น นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ยังรอดอีกไป หิวว่ะ หิวว่ะ ระหว่างอัดคลิปกูหิวว่ะ โอ้ไม่มีผลปีศาจไม่เกิดเหรอหรือว่าเกิดก่อนอื่นวะขอใช้รีเควียมกัน หาคิดสังเกต ฝับ แหลกเลยกู โอ้โห กูคงหาเจอ ถ้าเกาะมึงจะเยอะขนาดนี้กูไม่หาก็ได้ ไปแล้วกูงอน ไม่หา กูงอนเลย ปึ๊บปิด แหลก มันแหลกเกินกูปิดเลย คัดลาด10,000กูเครียดอะ ไม่เครียดที่อะไรกูเครียดที่คัดลาดแม่ง10,000อะ สายดาบไม่ถูกใจสิ่งนี้ แอะ อยากเสกผลปีศาจนะแต่มันไม่มีตังเอื้ออำนวยว่ะ ตังมันไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ นี่เป็นไงนี่เป็นไงเพิ่มตัวทีละพันได้นะสบายแล้วกู ฆ่าตัวนี้อีก4ตัวได้ดาบแน่ๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำไออีกอันหนึ่งเนาะไอของไอที่ CM มันให้มาเนาะเดี๋ยวกูมันให้กูมาที่ไหนอะมันแค่ส่งลิงก์ให้กูเฉยๆกูอยากรู้ว่าเกมอะไร มันจะเรียกว่าให้ดีไหมเรียกว่าให้แหละดีสุด มายกที่4,800,000มา หมัดกูใส่คลิกอยู่แล้วไม่เป็นไร นี่เป็นไงเป็นไงกูโหด อัพเอาอัพไว้ยังไม่ได้สวย มา กูเดาว่าตายเลยว่ะเพราะว่า เลือดกูเหลือน้อยละน้อยกว่านี้อีกน้อยกว่านี้อีกเจริญ ฟึบ เอาจริงผลน่าจะเกิดแล้วแต่ว่ากูหาไม่เจอเนาะ อ่ะเอาไปนี้30เลยอ่ะ 1,600 อยากได้ดาบมาดิ อีกแค่กูฆ่ามึงอีกแค่ตัวเดียวกูจะได้ดาบแล้วเพื่อนมึงให้กูฆ่าดีๆเถอะเพื่อน เลือดมึงเหลืองแล้วเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือดมึงเหลืองแล้ว เอาจริงนะเว้ยเหมือนกูอยู่ในเหมือนกูอยู่เซิร์ฟวีจริงๆนะ เอาดาบก่อน เย้กูซื้อดาบได้แล้วไอ้หน้าตูด ตังกูเกลี้ยงเลยดาบเล่มเดียวตังกูเกลี้ยงเลย ทำไมดาบมันเล่มเดียวมันเกลี้ยงขนาดนี้วะ มาไปฟาร์มดูลองฟาร์ม ฝับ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 อ๋อมันเร็วกว่าโอเค get ละมันเลยนี่กว่า ไปเราลองไปเกาะอื่นบ้างเถอะเราอยากรู้จะได้ผลปีศาจหรือเปล่า แต่กูก็ขอให้วางให้ได้นะ โอ้พอดีเป๊ะเลยเหรอ ทำไม โอเคขับสิต้องนั่งหลัง นั่นใครเอ่ย อย่าบอกว่ามี ผลปีศาจตกอยู่ในนั้นนะ มึงมาได้ไงเนี่ย แป๊บนึงเปิดฮาคิสังเกตอีกรอบก่อนจะดูว่าเกาะไหนใกล้สุด โอ้ เกาะขวาแล้วกัน โอ้โห กูคิดว่าแม่งมีน้อยๆไม่ มึงเยอะเยอะกว่าสตีฟวันพีซกูอีก ไอ้เหี้ยเยอะกว่าทูพีซกูด้วยมั้งเนี่ย epic piece จริงๆ map แม่ง epic มัน dash ในเรือได้ใช่ไหม ได้อยู่ เดี๋ยวกูดูก่อนมีผลอะไรบ้างในเกมนี้มี มอมีบอสอ่ะ มี phoenix แล้วก็เฮ้ยมี phoenix น่าสนใจเวลตัน 3,500 ผลเกิดทุก แล้วมันมีการแจ้งเตือนไหมว่าผลเกิดตรงไหนเอ้ยมันมีการแจ้งเตือนไหมว่าผลมันเกิดหรือไม่เกิดอ่ะ คือกูมึงก็เข้าใจด้วยว่ากูไม่อยากกดปุ่มนี้เพราะกูตังค์ไม่พออยู่แล้ว เราทัวร์เกาะไหมแล้วค่อยไอ้นี่ ทัวร์เกาะหาดูว่า ผลปีศาจมีไหม แต่ที่รู้ต้องเป็นเกาะที่มีต้นไม้เนาะตัดเกาะขวามือกูทิ้งได้เลย โอ้ แมปมันช่างกว้างขนาดนี้กูจะหาเจอหรือเปล่าวะ เจอสปาวคลิกนี้ คลิกหน่อย ก็ลิงก็เป็นไปได้ เดี๋ยว เฮ้ยเหี้ย60เลย โอ้ตามติดชีวิตกูด้วยสุดยอดมาก มึงใจเย็นนะพี่น้อง มึงใจเย็นนะลิงหน่อย กูแค่มาห้ากล้องโอ้ยชิบหายทางตันฮึสอึสฮึสโอ้โอ้ไม่เข้าตาย ดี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 เอดี กูขอใส่กับลิงตัวหนึ่งหน่อย ฮึดซื่อฮึดซื่อฮึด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 มันตบ100กูตบเท่าไหร่26ชิบหายกู เอานี้ก็ได้ กูทำได้ครึ่งหลอดก็พอใจแล้ว มารอบสองฮึดฮึดฮึด ไอ้เหี้ยนี่ damage แรงแต่เลือดน้อยนะมึงอ่ะ รอบที่สาม เลือดเมื่อไหร่มึงจะแดงอ่ะ เลือดกูแดง3รอบแล้วนะ เออตาย เลือดมันแดงแล้ว เมื่อไหร่มึงจะตายอ่ะ นี่ถ้ากูฆ่าได้นี่กูจะอัพดาบอย่างแรกนะ เรียบร้อยเวล17ได้ตังค์มา 4,000 เหี้ย อัพดาบก่อน ตอนแรกคิดว่าจะฆ่าจะได้เยอะกว่านี้ที่ไหนได้ไม่ได้แค่นี้ ก่อนนี้ไม่มีอุ้ยทะเลสวยนะ น้ำพุสิไม่ใช่ทะเล สวยอยู่นะสวยอยู่ เห็น map เขาดีว่ะ map เขาดี ทำเป็นภาพเหมือนแม่งเป็น map 3มิติเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ใช่มันก็คือ3มิติตั้งแต่แรกผมวะ สวัสดีครับพี่คิงคอง คิงคองกูขอโทษคิงคองโอ้ยกูไม่ได้มากวนตีนมึงซะหน่อย โอ้ย อุกาอุกามึง นี่นะนี่นะนี่นะดาบฟันไม่ดาบโอ้โหมาใส่เดียวตรง แบบนี้แหละเออนี้แหละเรื่องมึงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวกูรู้นะไอ้สัตว์ เรือกูหาย แม่งมีคี2,000ซะด้วย เรื่องมึงเท่าไหร่เพื่อน กูจะได้รู้ว่ากูฆ่ามึงตายเมื่อไหร่7รอบพอนะ ไม่ใช่ละ ใครกูฆ่าไอ้เหี้ยนี้ได้กูปิดคลิปเอาง่ายๆ โอ้ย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 แอะ กูอาคาอินุเลยนะ มึงต้องแบบเห็นใจกูหน่อยนะพี่น้อง นี่มาดิมา คือเกมนี้แม่งลงน้ำไม่ตายด้วยไงถ้าให้มอนลงอ่ะ เพราะเมื่อกี้กูสังเกตจากตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ ไม่มีเลือดอ่ะ อย่าบอกมันเป็น infinity นะ กูจะมาโหมาถ้ามันเป็น infinity เออ นี่แหละ กว่าจะตายนะมึงอ่ะ ได้มา3เวลเลยเว้ย โอเค ซื้อเรือแป๊บหนึ่ง นี่แน่นะ ผลเกาะนี้ไม่มีเช็คเราไปเกาะขวาต่อ ตอนแรกกะจะฆ่าตัวนั้นไปแล้ว กูขอหาผล เอาก่อนเนี้ย ถ้ามีผลกูขอกินก่อน อยากรู้ว่าผลเกมนี้แบบ UI มันเป็นยังไง คือกูอยากรู้แค่ว่ามันแบบยิง สมมติยิงลำแสงปิ้วไปแล้วมันจะมีการตกแบบล่อนลงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่ถ้าได้ผลล่องผลมากูก็เดกนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเดกไง แต่ที่กูเห็นคือมันไม่ มันแบบกินทับได้เลยเนาะ เพราะมันไม่มีการ reset food ถ้ามี reset food มันก็ต้องแบบเขียนไว้นะหน้านี่ละ โอเค เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันเวลน้อยกว่าวะ ฟึบ ตามล่าหาผลปีศาจก่อน เดี๋ยวเรามา set spawn ก่อนนี้ด้วย เพราะตอนนั้นมีคนมัน on มานานเหมือนกันนะ เพราะกูจากที่กูเห็นอะ ว่าอย่าตบกู อย่าตบกู กูบอกกูอย่าตบกูไอ้สัตว์กูมาหาของเฉยไอ้หน้าปิ มาเด้ดาบใครจะแรงกว่ากันดาบกู71มึงดาบ60อะมาเด้ เออ ให้มันรู้ไป เออ รู้ไป รู้ไป รู้ว่าใครเป็นใครนะ ด้านบนไม่น่ามีต้นไม้ใช่ไหมมันไม่มีอยู่แล้ว ผลมันบอกเกิดตามต้นไม้ มันไม่น่ามีด้านบนเนาะ อันนี้สมัครเป็นมาลีเนาะ กรงขัง เอาไว้ขังนักโทษเนาะ โอเค ไปไม่มีแล้วอ่ะ ไปเถอะ ปิดคลิปเถอะ ไม่ไหวแล้ว เอามีคนมาจอยต่อ โอเค ก็ถ้าเขาเจอผลก็ขอให้เขาโชคดีแล้วกันนะ ถ้าเขาโชค เออ นั่นแหละ ก็โชคดีด้วย เออ ถ้าเขาเจอผลนะ แต่กูไม่เจอแล้ว ไปละ บ๊ายบาย